ดูเล็บตัวเองสิคะ เอาเล็บมาดูเล็บใครเล็บยาวไหนสังเกตดูเล็บตัวเองสิเล็บยาวไหม
คนที่มีหนอนคนที่มีหนอน
ยาวไหมคะ มีหนอนไหมมีหนอนในเล็บหรือเปล่ามีสีดำๆในเล็บไหมคะ
ไม่ผมไม่มี ผมไม่มีไม่มีแล้วมา
นี่ถ้าใครมีสีดำๆในเล็บแสดงว่าอันนั้นคือหนอนเวลารับประทานอาหารเข้าไปหนอนก็จะไปอยู่ในปากของเด็กๆเลยเด็กๆต้องทำยังไงหนอนถึงจะไม่อยู่ในเล็บคะ
ค่ะ ต้องล้างมือ
ต้องล้างมือแล้วก็ต้องตัด
แล้วก็ใช้ช้อนใช้ช้อนอ่ะ
ตัดอะไรเอ่ย ตัดอะไรออกคะ
ตัดเล็บตัดเล็บตัดเล็บใช่ถ้านี่
ตัดเล็บออก
คุณรู้ว่าถ้านี่กินผักหนอนไม่มา
ใช่ นี่แล้วก็เวลารับประทานอาหารกลางวันนะใครที่ไม่ชอบทานนะ จะไม่ได้ขึ้นไปอยู่ห้องพี่อนุบาลสามเลยคุณค krunamfon จะไม่ให้ขึ้นเลยใครที่ไม่ทานอาหารกลางวันตอนเที่ยงพี่จีทานพี่จีทานหรือเปล่า ใครที่ไม่ชอบทานอาหารกลางวันน่ะคุณค krunamfon ไม่ไม่ให้ผ่านขึ้นไปที่อนุบาลสาม
คุณครูที่กินแอปเปิ้ล ผมผมทานผมทาน
เด็กๆเอาแมสขึ้นนะคะใครทานนมเสร็จแล้วเอาแมสขึ้นนะคะ
กินแอปเปิ้ลคุณครูขา คุณครูที่กินแอปเปิ้ล
พี่พี่จีกินข้าวไหมล่ะพี่จีต้องกินข้าวด้วยนะคะ
ด้วย
กินข้าวเยอะๆ
ไส้กรอกกับไข่เจียวกับไข่ดาว
ถ้าเป็นไข่เจียวกับไข่ดาวพี่จีจะกินไหม
น้องกินไข่เจียว
แล้ว ค่ะ ทีนี้เล็บเสร็จแล้วต่อมาเป็นเรื่อง
น้ำหอม
เป็นเรื่องอะไรเนี่ย
น้ำหอม
เป็นเรื่องอะไรคะ
น้ำหอม
เป็นเรื่องผม ผู้หญิงคนไหนที่ผมสั้นเหมือนเหมือนลันนาก็หวีให้เรียบร้อยแต่ถ้าใครเป็นผมยาวเหมือนชีต้าก็ต้องมัดให้เรียบร้อยนะคะคุณครู
คุณค่ะ
krunamfon อนุญาตให้ติดกิ๊บได้ มัดโบได้นะคะสำหรับผู้หญิง
คุณครูครับ คุณครูเมื่อวานพระเอกมัดผมอ่ะ
แต่ว่าเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายจะมามัดผมเหมือนผู้หญิงได้ไหมคะ
ไม่ได้มันงก
ไม่ได้ผู้ชายผมยาวต้องไปทำยังไง
ต้องไปตัดผม
ต้องไปตัดผมให้เรียบร้อยแม่นงบอกว่าใครที่ผมยาวนะ
ครับผมอ่ะ
ผมน่าจะไปดูดเอาเลือดในหัวเราเนี่ยทำให้เด็กๆเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องเลย
คุณครูก็มีเหาด้วย
มีเหาด้วย
คุณครูนะก็ แต่ที่มัดผมแล้วทีก็ แต่มันเป็นจุกๆ
ไม่ได้จีจะมัดผมเหมือนผู้หญิงไม่ได้ลูกจีต้องไปตัดผมโอเคไหมคะ เด็กๆผู้ชายต้องไปตัดผม
อย่า อย่าห้าม ห้ามมัดผมเหมือนผู้หญิงเลย
เออมัดผมเหมือนผู้หญิงไม่ได้ตัด
มันพวกนั้นมันจะเป็นกระเทย
ว้ายไม่ได้เลยต้องตัดผมให้เรียบร้อยพี่โปรดนั่งดีๆครับ ทีนี้ต่อมาเป็นเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรเนี่ย
เอง
แมส
กินข้าวเองเลยไหม
กินข้าวเองไหนใครกินข้าวเองยกมือค่ะคุณครูถามให้ไหนใครกินข้าวเองยกมือ
กินข้าวในวันวันไหนที่วันไหนที่ไม่เหนื่อยที่จะกินข้าวเอง
อ๋อวันไหนที่ไม่เหนื่อยที่ไม่กินข้าวเอง
ใช่
ไม่ได้เด็กๆโตแล้วเด็กๆเป็นพี่อนุบาลสองแล้วเด็กต้องทานข้าวเองเข้าใจไหมคะเด็กๆจะให้พ่อกับแม่มาทานมาป้อนได้ไหม
หนู ข้าวเองไม่หนูกินเอง
ได้ไหมลูก ไม่ได้เด็กต้องทานเอง
หนูหนูกินเอง
โอ้ยเก่งมากเลยเพราะว่าเด็กๆโตแล้วนะคะ
เวลาแม่ไม่อยู่เวลาหนูไปทำ
โอ้เก่งมากเลย อ่า
เวลาแม่ไม่อยู่จะอยู่บ้านแล้วก็ เวลาเล่นน้ำก็จะจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเอง
เออเก่งมากเลยเด็กๆต้องฝึกการช่วยเหลือตัวเองแต่งกายมาโรงเรียนก็ต้องแต่งเองนะคะใครไม่เคยฝึกแต่งเองต้องไปหัดแต่งแล้วเพราะว่าเป็นพี่อนุบาลสามแล้วจะไม่มีใครช่วยแต่งนะลูกต้องแต่งเองเดี๋ยวก็ไปเป็นพี่ประถมแล้วต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ
ที่ประถมเรียนยาก
อืมไม่ยากหรอกแต่เราก็ได้เรียนไปเรื่อยๆทีนี้เรื่องแมสคุณ Krunamfon อนุญาตให้เด็กๆถอด
คุณครูครับ แต่
ครับ
ไม่ใช่ รู้ว่า
อะไรลูกอนุญาตให้เด็กๆถอดแมสเฉพาะตอนที่เด็กๆรับประทานอาหารเท่านั้นเข้าใจไหมคะเวลาที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วไม่ว่าจะเป็นเข้าห้องน้ำทานอาหาร
คุณครูครับ คุณครู ถ้ายินไหนที่ไม่ทำอะไร
เรียนหนังสือให้เด็กๆล้างมือให้สะอาดอะไรนะคะพี่จี
ถ้าเหนื่อยพี่ก็ไม่ทำอะไร
ไม่ได้พี่จีจะไม่ทำอะไรไม่ได้
ขนาดผมยังทำอาหารกับแม่
เออเก่งมากเลยหมดหรือยังครับ
ถ้าที